สวัสดีครับ ผมจะมาพูดเรื่องบ่อเกิดของศาสนานะครับ บ่อเกิดของศาสนาก็ ข้อแรกนะครับ ก็อาจจะเกิดมาจากความไม่รู้ครับ ความไม่รู้ก็อาจจะเกี่ยวกับแบบเราไม่รู้เหตุผลที่ถูกต้องตามหลักวิชาการเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามปรากฏการณ์ธรรมชาติ คนเราก็เลยอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอำนาจที่แบบ อาจจะเป็นอำนาจของเทพเจ้าหรือเปล่า มันก็เลยทำให้แบบก่อเกิดเกี่ยวกับความเชื่อ มันก็พอเวลาผ่านไปมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงจากความเชื่อมากลายเป็นเรื่องศาสนาได้ครับ ข้อสองนะครับ ก็อาจจะเกิดจากความกลัวครับ ความกลัวก็ เชื่อมถึงข้อแรกนะครับ ก็เนื่องจากความที่เราไม่รู้เหตุผล เมื่อบุคคลได้เห็นปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ เช่นลม พายุ ฟ้าผ่าฟ้าร้อง หรือว่าแผ่นดินไหวนะครับ คนก็จะคิดว่าแบบ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ แล้วก็คิดว่าพระเจ้าอาจจะ ให้เกิดสิ่งพวกนี้ขึ้นครับ มันก็เลยเป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่ง แล้วก็อาจจะเชื่อมโยงไปเกี่ยวกับของการเกิดศาสนาขึ้นได้ครับ สามนะครับ ก็อาจจะเกิดจากความจงรักภักดีครับ ก็ความภักดีหรือก็มันก็คือความเชื่อครับ ความเชื่อ ที่แบบสิ่งนั้นว่ามีอำนาจเหนือมนุษย์ หรือว่าความเชื่อที่ มีความภักดีที่แบบเชื่อถือได้ ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเชื่อคนนี้ เราเห็นว่าคนนี้มี การกระทำที่แบบอุ๊ยเหนือธรรมชาติ อย่างเช่นแบบนักมายากลแบบนี้ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่ามันเป็นมายากล เราก็อาจจะเชื่อว่ามันเป็นสิ่งมันเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติครับ ก็อาจจะแบบมันก็เป็นความเชื่อทางนั้นนะครับ ที่อาจจะก่อเกิดเรื่องเกี่ยวกับศาสนาขึ้นนะครับ ส่วน ต่อไปนะครับ ก็ศาสนาก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจได้ครับ ก็มันก็มีความเชื่อ จากเศรษฐกิจอะไรแบบนี้ก็คือแบบ บางทีเงินอำนาจต่างๆ ก็อาจจะแบบ ทำให้คนแบบ โลภหรือว่าแบบ เงินมันมีอำนาจครับ ก็สามารถทำให้แบบเราไปหลงเชื่อคนที่มีเงินมีอำนาจ บางทีมันก็อาจจะเป็นแบบ เรื่องที่แบบ ก่อเกิดศาสนาขึ้นก็ได้ครับ ก็หลักๆเลยนะครับ เรื่องพวกนี้มันก็จะขึ้นเกี่ยวกับ มันก็จะขึ้นอยู่กับ ความคิดของมนุษย์ครับ ความคิดของมนุษย์ ถ้าเกิดมนุษย์คิดว่า อุ๊ย สิ่งนี้มันแบบ มันน่าเชื่อถือ หรือว่ามนุษย์ไม่รู้ คนเราก็จะคิดว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ แล้วก็อาจจะก่อเกิด มูลเหตุเกี่ยวกับศาสนาได้ครับ ขอบคุณครับ